สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีเช้านี้ครับ อยู่ที่สวน กรีดยางเพิ่งเสร็จครับ ตอนนี้ <coughs> มาเลาะดูสัญญาณว่ามีไหมแถวนี้นะครับ ว่าจะมาทำขนำแถวนี้ สวัสดีเช้า ตีห้า เกือบหกโมงครับ วันนี้ มาดูสิว่าจะทำขนำตรงนี้ได้บ่ บรรยากาศ น่าจะได้อยู่นะแถวนี้นะครับ ทำตรงนี้ วิวครับ วิวหลักล้านครับ แต่ราคาหลักร้อย ครับ <laughs> ค่ารถหลักร้อยมา บวบของแม่ ที่ปลูกไว้นี่ดอกดอกบานสะพรั่งครับ เดี๋ยวเก็บเอายอดไปแกงอยู่ครับ มีอยู่ครับเนี่ย นะครับ บรรยากาศ เช้านี้ ที่สวนยางที่บ้าน มะนาวซิตี้ มันที่ผมปลูกไว้นู่น ใกล้แล้วครับ แตกยอดแล้วนู่นสวนมัน ตรงนู้นครับ แตกยอดแล้ว นี่ที่นา ของแม่นะครับ <coughs> สะอโดดะ กับดักผมน้ำท่วมนะ น่าจะได้ย้ายขึ้นอยู่ <coughs> ตรงนี้มีสัญญาณไหม วิวตัวนี้ก็นาครับยังไม่ได้ถากถางเลย คือแต่หญ้ามาตัดครับ ตรงนี้ก็ทำนานะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำหลายปีแล้วตรงนี้ มาดูกันว่ามีสัญญาณไหมตรงนี้นะครับ วิวภูเขา ครับ เปิดดูหน่อยมีไหมสัญญาณตรงนี้ ติ้วติ้ว ไม่ได้นะช้ามาก ตรงนี้ครับ ว่าจะมาทำขนำตรงนี้มีแค่สัญญาณของ อ่า ของค่ายเดียวครับไม่มีสองค่าย <laughs> ไหล ถ้าจะไลฟ์ TikTok ด้วย ดูไม่ได้เลย เปิดดูตรงนี้ TikTok ได้บ่ได้บ่ บ่ได้ครับ สัญญาณช้ามาก ไม่ได้ครับ สัญญาณช้ามากครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืมได้อยู่ตรงนี้ ทำขนำตรงนี้ได้อยู่ครับ สัญญาณได้อยู่พอได้อยู่ มันบังภูตรงนี้เนาะ สวัสดีที่พี่ทุกท่านครับ มาหาดูสัญญาณครับ สัญญาณว่าจะ ไลฟ์สด ไม่มี สักขีดเลยตอนนี้ ปิด Wi-Fi ปิด ปิดสัญญาณนี้ เปิด ได้ไหมได้ไหม โหลดยังไม่ได้ครับ <laughs> พี่ๆทุกท่าน เข้าไหม เช้านี้สวัสดีนะครับ วิว มาหาสัญญาณ ว่าจะทำขนำแถวนี้ครับ มีสัญญาณแค่ค่ายเดียวนะ สัญญาณโทรศัพท์ก็มีขีดเดียว ตรงนี้ค่ายหนึ่ง ไม่ได้เนาะ ได้แค่ค่ายเดียวครับพี่ๆทุกท่าน ดูดูแล้วไม่ได้ ได้แค่ค่ายเดียว เครื่องตัดหญ้ามาตัดตรงนี้ ปีนี้ทำนาครับ ตรงนี้ตรงนี้นานะครับ <laughs> ไม่ได้ทำหลายปี แถวนี้ครับ ตรงนี้นะผมนั่งอยู่มีนะตะกี้ ตรงนี้มันมี ตะกี้ หมุนติ้วๆเลย ตอนนี้ เปิดบลูทูธ เปิดสัญญาณ เดี๋ยวลงไปดูกับดักครับ ว่าจะได้ไหม ลงไปดู จะได้หรือไม่ได้โอ้ เดี๋ยวไปย้ายกับดัก อืมพริกของแม่พริกของแม่ นี่ครับ พริกพริกพริกขี้หนู สวน ไป ไอ้น้ำท่วมท่วมรังไหน โอ้ลั่นแล้วครับลั่นแล้ว ลุ้นมาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน ว่าจะได้ไหมจะได้ไหม นี่ครับนี่ นี่กับดักปลา มาลุ้นกันครับว่าจะได้เป็นตัวไหม ตัวอะไร นี่ครับ นี่กับดักทำงานแล้วครับ กับดักทำงานแล้วครับ มาลุ้นกัน จะได้ตัวอะไร โอ้หอยก็มีครับหอยจุ๊บ ได้ตัวอะไร โอ้หนักมากครับ ทำใหญ่เกิน น้ำไม่ออกเลย มาลุ้นกันนะครับ เจ้าเจ้าเจ้าตัวอะไร โอ้ยปลากระดี ปลากระเดิดครับโอ้ยไม่เอาละ ตัวเล็กๆ <laughs> ปลากระดีตัวเล็ก ปล่อย กระดีตัวเล็กครับให้ดู นี่ นี่ครับ ตัวเล็กๆ นี่ก็ลั่นนะ อย่างนี้กับดักเราทำงานกับตัวแค่นี้ ปลากระเดิดครับเรียกว่าปลากระเดิด ปลาสะเดิดปล่อย ลงไป น้ำท่วมกับดักแล้ว โอ้โห เอาไว้เหมือนเดิมอะ เหมือนเดิมครับนี่ ดูกับดักตัวนี้ ใส่ โอ้โดนหวย ไม่ได้โดนหวย ไป ไปต่อ ไปต่อตรงนู้นครับไปดูอีกสองอัน มาดู พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นะครับ นู่นครับ ขึ้นแล้วไป เดินทาง ต่อไปดูกับดักอีกสองอัน สามอัน ว่าจะได้ไหม ครับ นี่คือต้นผักหวาน แก่หมดแล้วครับยอด แก่หมดแล้วครับลุง เต็มอยู่ ส่วนสวนมัน กำลังจะงอก นะครับ กำลังจะงอกขึ้นมา นู่นถึงนู่นครับ กำลังงอก ไก่ป่านู่นไก่ป่าไกลๆนู่นครับวิ่งอยู่ สัตว์ป่าเยอะนะครับ นี่เสียงนกเสียงนกขมิ้นครับนกเหลืองนกนกขมิ้น เสียงแควกแควก เสียงนกขมิ้น มาแล้ว อพยพมาแล้ว กำลังงอกครับมัน ท่อนมัน ที่ผมปลูกไว้กับแม่ นะครับ หญ้าก็กำลังจะขึ้น <laughs> นะครับ หญ้ากำลังจะขึ้น เดินดูกับดัก สักหน่อยไป น้ำท่วม กับดัก อันนี้ก็ ไม่โดนนะ อันนี้ลั่นอยู่ แต่มัน มันนั่นไม่ทำงานกับดักไม่ทำงาน เดี๋ยวทำใหม่ครับ มาดูกับดักอีก สองอันสุดท้ายครับ อันนั้นก็ มัน ระบบมันติดขัดครับกับดักทำงานไม่ทำงาน อันนี้น้ำท่วม อันนี้น้ำท่วม เดี๋ยวจะย้ายใหม่อยู่ ตรงนี้น้ำท่วม ดูอันนั้น เดี๋ยวพี่รอตรงนี้เด้อ ผมกลัว กล้องผมจะตก นะครับ ทำไมถึงเปียกนะตรงนี้ โอ้โดนกบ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  อบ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  โดนอบแล้ว กบ ได้กบตัวหนึ่ง ไม่น่าละถึง กระโดดยังหยิงอยู่ ได้กบตัวหนึ่งครับ ออกก็ยังหลุดมาอีก กบกับหอย หลุดหรือยัง เข้าตรงไหน ได้แล้วกบตัวนึงครับ กบตัวหนึ่ง นี่ครับได้กบตัวหนึ่ง เราจะปล่อยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อย เดี๋ยวเราจะไปปล่อยกันนะครับ <coughs> พี่ทุกท่าน ได้ตัวหนึ่งครับได้อบอบตัวหนึ่ง ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ย กล้องผม ไม่ถนัดครับ ไม่ถนัดหมุน <laughs> กล้องหมุน มาแล้ว หาของกินไปด้วยครับนี่ของกินของผม ข่า ข่าอ่อน ลวกข่าอ่อน ไป ถอนเอาข่าอ่อนก่อน ได้แล้ว ไปตรงนู้น เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน ถ่ายไม่ถนัดเท่าไหร่ เกือบล้ม ขาอ่อน นี่อยู่ข้าง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ไม่หลุดครับ แข็งจริง ได้แล้ว นี่ครับ ได้ขาหนึ่ง ตัวนี้ไม่งอก ไปต่อหมดส้มกัด คราวนี้ ไป ถ่ายยาวๆครับรอบนี้ ป่นกบกับลวกข่านี่สุดยอดเด้อ อันนี้ สิบบาทหรือยี่สิบบาทเลยครับถ้าขายนะ ประมาณนี้เนี่ย ไปต่อได้แล้วครับวันนี้ กับ กรีดยางเสร็จสายๆนี่เลยครับ โอ้มาส้มกัด กัดคอ เดี๋ยวไปลวกต้มข่า ทำน้ำพริก น้ำพริกปลาทู ก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาหยอดน้ำกรดพร้อมกันกับสวนที่กรีดแล้วครับ กรีดเมื่อคืนนี้ กับเช้ามืด ได้ของกินแล้วครับ ง่ายๆ หาอยู่หากินครับ ทำงานแล้วก็หาอยู่หากินธรรมชาติแบบนี้ที่ปลูกไว้แล้ว เดี๋ยวเก็บเก็บผักต่อ ผักต่ออีก เก็บผักสักอันสองอัน สองยอดก็พอครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ยอดมะลิฟ้าครับ นี่ครับพอแล้วขม เอาไปลนไฟเผาไฟครับกินกับจิ้มน้ำพริก น้ำพริกปลาทูครับ แซ่บๆเลย ได้แล้ว เครื่องเคียง ผัก ขอบคุณที่ทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย